สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการชาร์จไร้สายของ Samsung Galaxy S4 ก็ ระบบการชาร์จไร้สายนั้นเดิมทีก็มีมานานแล้ว แต่ก็ไม่มีใคร ที่จะสนใจมันมากเท่ากับสมัยนี้นะครับ ซึ่งการชาร์จไร้สายนั้นได้มีอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆนั่นก็คือ 1. อะแดปเตอร์ชาร์จ ที่ทำการแปลงพลังงานไฟฟ้าจาก DC กลายเป็นคลื่นแม่เหล็ก กับ 2 คือแผ่นรับคลื่นแม่เหล็กที่ทำการแปลงจากสัญญาณคลื่นแม่เหล็ก กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วก็กลับเข้าชาร์จในโทรศัพท์ ซึ่งแผงเนี้ยทุกวันนี้มันมีอยู่ 2 แบบก็คือ แบบที่สามารถติดกับโทรศัพท์ได้เลยจากหลังเครื่อง โดยที่ว่าเครื่องนั้นรองรับการชาร์จไร้สาย กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่ต้องเสียบกับพอร์ตไมโคร USB ซึ่งพอร์ตแบบเนี้ย จะเป็นที่นิยมมากเพราะว่าโทรศัพท์หลายๆรุ่นก็มีเหมือนกัน ในจำนวนพวกของ Android ซึ่งก็สมัยนี้ แผงชาร์จที่ตรงรุ่นสำหรับโทรศัพท์ก็ค่อนข้างที่จะหายากกว่าโทรศัพท์แผงชาร์จที่เป็นของ พอร์ตไมโคร USB นะครับ ซึ่งที่ว่า มันง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้กับหลายๆเครื่อง โดยที่ว่าเครื่องนั้นไม่จำเป็นที่จะต้อง ออกแบบมาเพื่อสำหรับการชาร์จไร้สายโดยตรง ก็แผงของผมนะเป็นแผงของQI ซึ่งเป็นแผงของจีน ถามว่ามันดีไหม มันก็ดี ใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้ แต่ก็ประสิทธิภาพการชาร์จก็อาจจะด้อยกว่า พวก ของที่มีราคาหรือว่าเป็นของ ตีแบรนด์จากศูนย์ ซึ่งแผงนี้นะครับเขาบอกว่า Input ไฟ 5 โวลต์ Output 1,000 มิลลิแอมป์ก็คือ 1 แอมป์ แล้วก็บอกขนาดมา ซึ่งเราก็ไม่สนใจ ด้านหลังนะครับ เขาก็ได้บอกว่า เหมือนกันด้านหน้าเลย นะ ที่ว่า Input ไฟ 5 โวลต์ Output เป็น ไฟ 5 โวลต์เหมือนกัน แล้วก็มีแรงดัน อยู่ที่ 1 แอมป์นะครับ แล้วก็ไอตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนี้ ก็จะไม่ต่างอะไรกันมาก ซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่า Input ไฟ DC 5 โวลต์ 1,500 มิลลิแอมป์ ซึ่งตัวเนี้ยแสดงว่ามันรองรับไฟ Input สูงสุดที่ 1.5 แอมป์ เพราะฉะนั้น หัวชาร์จที่มีแรงดันไฟฟ้าเพียง 1 แอมป์ก็สามารถชาร์จได้ แต่ก็ไฟอาจจะไหลได้ช้ากว่า ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็ไม่ได้ตียี่ห้อมานะว่าเป็นยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้ นะครับ หลักในการต่อก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่าง ก็คือโทรศัพท์ S4 ของพวกเรา หรือว่าของใครหลายๆคนมันก็มีอยู่แล้วนะครับ พอร์ตที่ว่า เอาไว้ในการชาร์จไร้สาย ถ้าเราแกะฝาหลังออกมา จะเห็นขั้วอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นขั้วที่ตรงกับแผง ของจีนรุ่นนี้ของแผงของ QI ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะมีขั้วแม่เหล็กเหมือนกันไม่เชิงว่าขั้วแม่เหล็กมันคือขั้วทองแดง ธรรมดาธรรมดา เราก็ไปแปะเข้าด้วยกันเลย เดิมทีมันมีกาวสองหน้ามาให้แต่ผมก็แกะออกนะเพราะมันก็เกะกะ เนี่ย แล้วเราก็ไปวางในลักษณะที่ตรงๆทำให้หน้าคอนแทคมันติดกันให้มันสนิทสนิท นะครับหน้าคอนแทคให้มันติดเรียบกันไปเลย หรือใครจะเอาสกอตเทปแปะไว้ก็ได้ครับแต่ผมก็ไม่แปะนะ เพื่ออาจจะถอด หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการ ปิดฝา แต่ตรงนี้มีข้อควรระวังอยู่นิดหน่อยก็คือ ถ้า มีเครื่องมือที่สามารถเจาะฝาหลังได้ก็ขอให้เจาะนะครับเพราะว่า แผงตัวเนี้ยไส้ในมันก็คือขดลวดทองแดงเล็กๆขดเป็นวงกลมอยู่ช่วงนี้แล้วก็ มีแผงวงจรเล็กๆที่ทำการแปลงจากคลื่นแม่เหล็กกลายเป็นแรงดันไฟฟ้าส่งเข้าชาร์จโทรศัพท์เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะนูนหน่อย ซึ่งถ้าเกิดเป็นของศูนย์เดิมทีเขาจะมีเป็นแผ่นติดตัวนี้เลยแล้วก็บางมาก แต่ตอนนี้ผมได้ถามไปทาง Samsung Thailand เขาก็บอกว่า เขาเลิกผลิตไปแล้วแล้วก็ไม่มี วางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วด้วย นะครับ เราทำการปิดฝาลงไปเลยเพื่อการไม่เสียเวลา แต่ค่อนข้างที่จะปิดยากนิดนึง ก่อนปิดเราก็ตรวจสอบดูว่า หน้าคอนแทคมันเข้าไปหรือยัง หลังจากนั้นนะครับ จะเห็นว่าเครื่องมันนูนอยู่นิดหน่อยแต่ถ้าไม่มีใครสังเกตหรือไม่ได้จับก็ไม่รู้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการนำสายที่เขาให้มาแต่ผมก็ไม่ใช้ ผมจะเป็นสายประกอบที่ผมทำเอง ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่มันก็อย่างที่ว่ามันก็ไม่ประสิทธิภาพที่ไม่เท่ากับศูนย์ ด้านข้างนะครับจะมีอยู่1พอร์ตในการเชื่อมต่อเป็นพอร์ต ไมโคร USB แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ค่อยๆเสียบนะครับว่ามันผิดขั้วหรือยังไงเราพยายามอย่าไปดันมัน ตัวนี้นะครับเป็นหัวชาร์จ จากศูนย์ ตัวนี้ผมได้ติดตั้งไอตัว เครื่องมือวัดปริมาณและก็กระแสที่ไหลผ่าน ว่าแรงไฟฟ้ามาทั้งหมดกี่โวลต์ แล้วก็ มีอัตราการกินไฟทั้งหมดกี่แอมป์นะครับทำการเสียบปลั๊กเลย ตอนนี้ไฟจ่ายมาที่ประมาณ 5.12 โวลต์ แต่ตัวเนี้ยเขาบอกว่าไฟ 5 โวลต์ ถามว่ามันเกินได้ไหมมันเกินได้ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะ6โวลต์7โวลต์น่าจะรองรับได้อยู่ แต่ถามว่ามันเสี่ยงไหมมันก็มันเสี่ยงนะ แล้วก็การเสียบไปเลย ซึ่งเมื่อเราเสียบไปแล้วนะครับ เมื่อทำการเสียบไปแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าตัววัดโวลต์ของผมมันขึ้นไปที่ 5.3 5.4 แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยทำงานแล้วแน่นอน 100% หรือไม่เราก็ดูที่LED ที่อยู่ในเครื่อง แต่มันก็ไม่ค่อยเห็น มันก็ไม่มีอุณหภูมินะ ถ้าเกิดเราไปจับมันเงี้ย เห็นไหม โวลต์ขึ้น ก็คือมันมีแม่เหล็กที่ทำการเหนี่ยวนำเพื่อให้เกิดกระแสไฟฟ้า หลังจากที่โทรศัพท์เราได้ติดตั้งแผ่นชาร์จไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการวางไปเลย ตอนนี้จะเห็นได้ว่าชาร์จเข้าเรียบร้อยแล้ว โดยที่หน้าจอเนี่ยเขาแสดงผลบอกว่า การชาร์จแบบไร้สาย เดี๋ยวกันนะ เอาไม่เห็นหรอก นะครับหน้าจอเขาแสดงบอกว่าการชาร์จแบบไร้สาย เพราะฉะนั้นเนี่ย การชาร์จของเราสมบูรณ์เรียบร้อยไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าถามว่าไฟมันเข้ามาเท่าไหร่ตอนนี้เท่าที่ผมวัดของมันนะ ไฟเข้าโทรศัพท์จากเครื่องเนี้ย จากแท่นชาร์จเข้าสู่โทรศัพท์อยู่ที่ 670 680 มิลลิแอมป์แต่มันก็คือการเหนี่ยวนำของขดลวดเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะกระแสที่กินเข้าไปมันก็เยอะกว่าอยู่แล้ว ตอนนี้หัวชาร์จของผมกินไฟอยู่ที่ 1.1 แอมป์กว่าๆเพราะฉะนั้นมันมีส่วนที่เขาเรียกว่าอัตราการสูญเสียพลังงาน ซึ่งมันก็มีอยู่แล้วเนาะ โอเคครับ แต่ก็การชาร์จแบบนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้เป็นเวลานานๆนะ เพราะว่าหนึ่งคือมันชาร์จช้า มันก็ช้ากว่าไร้สาย เอ้ย ช้ากว่ามีสายแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญคือเราถอดออกปุ๊บมันก็ไม่ชาร์จ แต่เมื่อเราวางไปมันก็จะชาร์จ นี่ขั้วไม่ได้ เข้าละ ถ้าไง ถ้าผมพูดผิดอะไรประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้การชาร์จไร้สายของ Samsung Galaxy S4 ก็ชาร์จไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีข้อสงสัยประการใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมก็จะมาตอบ สวัสดีครับ